เฮ้ย ulanzi falcam นะครับเป็น Quick Release นะครับระบบปลดล็อกกล้องจากตัว tripod หรือว่า gimbal นะครับอย่างรวดเร็วนะครับโดยตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาได้เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูว่ามันใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle IT กับพี่อาร์ตนะครับxenonart.com ครับจากเดือนที่แล้วนะครับที่ผมรีวิวตัว ulanzi Claw นะครับตัวชุด Quick Release นะครับของตัวกล้องที่ ทำให้เราสามารถนี่ปลดนะครับกล้องออกมาได้อย่าง รวดเร็วนั้น วันนี้นั้น ulanzi ออกรุ่นใหม่นะครับกับรุ่น falcam นะครับซึ่งจะมีทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันก็คือชุดแรกเป็นชุด base ครับ F38 ที่จะมีฐานเอาไว้ติดกับ tripod แล้วก็มี plate ที่ติดกับตัวกล้อง ชุดที่ 2 คือชุดที่มาพร้อมกับ ฐานนะครับที่มีหูเอาไว้ร้อยสายกล้องนะครับสำหรับเอาไว้ คล้องคอได้นะครับชุดที่ 3 ผมไม่ได้ซื้อมาเป็นชุดที่เอาไว้เหน็บนะครับกับตัวสายเป้หรือสายกระเป๋าสะพายของเรานั่นเองนะครับโดยแต่ละชุดจะมีราคาที่แตกต่างกันนะครับอย่างที่เราขึ้นให้ตอนนี้แล้วแหละ ทีนี้ผมจัด 2 ตัวนี้มานะครับเป็นชุด combo ที่จะทำให้ชีวิตในการถ่ายวิดีโอหรือการทำคอนเทนต์นั้นง่ายตรงนั้นก็จะมี 2 ตัวนะครับตัวแรกคือ F38 ที่จะเป็นตัว base นะครับ เราจะเอาตัวนี้นั้นมาต่อกับตัว tripod ต่างๆเพื่อใช้งานเป็นระบบ Quick Release System ได้โดยในกล่องนั้นก็เปิดออกมาก็จะมีตัวนี้ครับฟ้าบตัว plate ซึ่งเป็น Arco Swiss นะครับทำให้มันสามารถไปยึดติดกับอุปกรณ์ยี่ห้ออื่นๆได้อย่างหลากหลายเพราะ Arco Swiss นี่ค่อนข้างจะเป็นชุด grip นะครับในระบบที่ใช้อย่างแพร่หลายนะครับไม่ว่าจะเป็น Peak Design หรือว่าจะเป็น manfrotto เองนั้นสามารถยึดโดยตรงได้ทันทีนะครับทำให้เมื่อเราซื้อชุด falcam มาแล้วก็สามารถติดกล้องแล้วก็นำไปใช้ กับระบบอื่นๆได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องยึดติดอยู่กับเจ้าตัวชุดนี้เท่านั้น แต่กระนั้นก็ตามนะครับตัวฐานของมันนั้นก็เป็น Arco Swiss เช่นเดียวกันนะครับรองรับการไปติดกับ Tripod ยี่ห้ออื่นๆเช่นเดียวกัน ตัวนี้ใส่เข้าไปพับนะครับ นี่ มีปุ่มกดเพื่อปลด กดอีกทีก็ใส่เข้าไป และถ้าเกิดต้องการจะล็อกนะครับก็ดึงขึ้นเล็กน้อยแล้วก็หมุน จริงๆในตรงนี้ออกแรงไม่มากนะคือนิ่มมากๆหรือถือแทบไม่ต้องออกแรงเลยเนี่ย หมุนขึ้นไปปั๊บ ล็อกละเอาไม่ออกละนี่หมุนอีกทีหนึ่งฟับกดปลดมาได้อย่างง่ายดาย จุดเด่นจุดหนึ่งนะครับที่มันปรับปรุงมาจากชุดเดิมนะครับนอกจากความบางนะที่บางกว่าเดิมแล้วนั้นน้ำหนักของมันนะครับคู่นี้รวมกันเนี่ยหนักประมาณ54กรัมเท่านั้นเองอีกครั้งนะครับทั้ง4มุมนะครับยังมีรูเล็กๆนะครับเอาไว้ร้อยสายคล้องมือได้นะครับหรือว่าใครที่ใช้พวกสาย Peak Design ที่เป็นระบบพวก Anchor System นะครับก็ร้อยไปแล้วก็เกี่ยวกับสายคล้องคอสายคล้องกล้องได้ อ้อผมนะครับเคยซื้อสาย Peak Design ตัว Sling Lite มาใช้เหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยชอบนะครับจุดหนึ่งคือตัว Anchor ที่จะต้องคล้องไว้กับข้างๆหูของกล้องนั้นเวลาผมถ่ายผมจะเป็นแนว vlog นะฮะเวลาผมถ่าย vlog เนี่ยตัวสายมันจะเขย่า มันก็จะมีเสียงอยู่ ประมาณนี้เข้ากล้องตลอดผมก็ไม่ชอบก็เลยต้องเอาออกทีนี้เวลาไปถ่าย vlog ฟ้าอย่างเงี้ยฮะแล้วจะอยู่จะมาคล้องคออย่างเงี้ยมันก็เกิดปัญหาดังนั้นเจ้า ulanzi falcam ตัวนี้นะครับค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับโดยตัวเขานั้นนะครับแกะกล่องออกมาเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์อยู่ก็คือ base ที่จะเป็นฐานนะครับซึ่งมีฟังก์ชันเดียวกับตัว F38 คือตัวธรรมดาก็คือว่าเป็นตัวปุ่มกดนะครับแล้วก็ดึงออกมาง่ายๆแล้วก็เพื่อเป็นการล็อกนะครับ safety ปลดออกมาแล้วฐานนั้นเป็นฐาน ตัวเดียวกันนะครับแน่นอนเพราะมันเป็นชุด Quick Release System ดังนั้นจะเป็นฐานชุดเดียวกันตัวขนาดนั้นมันจะ ใหญ่กว่าตัวธรรมดาเล็กน้อยนะครับโดยเขาจะมีหูขึ้นมาทั้ง4ข้างมาเพื่อรองรับนะครับการร้อยสายแบนแบบนี้หรือถ้าเกิดใครใช้ Peak Design นะครับแล้วอยากจะใช้ตัวชุด Anchor มาร้อยก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีที่คุณไม่อยากจะมาร้อยบนตัว plate ติดกล้อง ชุดนี้นั้นทั้ง2ตัวนะครับน้ำหนักรวมเพียง74กรัมเท่านั้นเองนะครับทำให้เราสามารถใส่ชุดนะครับคล้องคอแล้วเนี่ย ไม่หนักเลยนะครับรวมถึงกล้องด้วย ก็การใช้งานไม่ยากก็เอาเหมือนก็ร้อยเข้าไปครับ ร้อยใส่เข้าไป แฟบ เพียงเท่านี้ครับเราก็จะได้นี่ครับ สายคล้องคอที่เอามาคล้องนะครับแล้วนำตัวนะครับ plate ของมันนี้ ไปติดกับตัวกล้องซึ่งตรงนี้นะครับ <laughs> ตัว plate มันจะมีรางสไลด์นะครับเลื่อนได้ซึ่งเหมาะกับผมว่าเพราะใช้ A7C นั้นตัวรูที่ยึดนั้นมันจะอยู่ค่อนไปด้านหน้าถ้าเป็น plate ปกติอย่างตัวก่อนที่มันเป็น Ulanzi Claw นั้น ยึดไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ center ไงมัน center ของ plate แต่มันไม่ได้ center ของตัวกล้อง มันก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ไหม อันนี้ผมว่า ดีกว่ามันเลื่อนได้เนาะ นี่ พอติดเสร็จนะครับก็จะได้ center ของตัวกล้องพอดีนะฮะต้องการใช้งานก็หยิบมาฟับ ฟับติดเนี่ยแข็งแรงนะครับไม่หลุดต้องการจะปลดก็ดึงปุ๊บหลุดออกมาทันทีฟับใช่ไหมฮะจะมาใส่สายสะพายเกี่ยวฟับนี่ เห็นไหม สวยงามนี่ เอามาถ่าย แบบนี้ได้เลยทันทีนะครับปล่อยมาก็เป็นสายของกล้องฟับหรือว่าจะไปรีวิวร้านอาหารปุ๊บใช่ไหมครับถึงร้านอาหารก็ถอดออกมาฟับเอา tripod มาเสียบ ปั๊บ ตั้ง นั่งแล้วก็นั่งกินแล้วนั่งรีวิวไปหรือว่าจะเป็น talking head หรืออย่างผมไปถ่าย เคสโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ไปตั้งหน้าตู้แล้วก็คุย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 ใช่ไหมครับเราจะเดินถ่ายไปดูร้านอื่นๆก็ถอดออกมาฟับ ฟับ ใส่ไปแล้วด้วยความรวดเร็วแข็งแรงมากๆนี่ แล้วก็สามารถถ่าย B-roll นะครับเป็นการ stabilize ตัวกล้องได้อีกนิดนึงในการถ่ายฟ้าบนี่ ก็ เรียกว่ามีอรรถประโยชน์นะครับมากมายมีความคล่องตัวสูงและที่สำคัญนะผมว่าน้ำหนักเบาแล้วก็ระบบนั้น เป็นระบบที่เรียกว่า เคยชินไงสไลด์แล้วก็ล็อกแล้วก็ปลด แล้วก็สามารถนำตัวนี้นั้นไปใส่กับ tripod พวกอย่างที่บอกไป manfrotto หรือว่า Peak Design ที่หรือว่าแบรนด์อื่นๆที่เป็น Acro Swiss ก็สามารถใส่แล้วก็ล็อกได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งขันทุกครั้งแล้วใครที่ชอบเอามาเหน็บกับสายเป้หรือว่ากระเป๋าสะพายนั้น เขาก็มีนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ซื้อเพราะรู้สึกตรงนี้ยังไม่ได้วอนที่จะเอานะ ulanzi falcam นะครับ Quick Release ชุดนี้นั้นข้อดีมากมายวัสดุคงทนแข็งแรงเป็นอลูมิเนียมแล้วก็คุณภาพวัสดุการทำ coating นั้น ไม่ได้ดูถูกไม่ได้ดูกระจอกเลยนะครับกับราคาค่าตัวแค่ 29 เหรียญ 95 เซนต์ผมกดจากเว็บ Ulanzi โดยตรงใช้เวลาส่งค่อนข้างนานนิดนึง 15-20 วัน ใครมีร้านในเมืองไทยนะครับแบบพร้อมส่งก็ฝากอนุญาตให้แชร์นะครับนานๆอนุญาตให้แชร์ทีนะลิงก์ร้านค้าที่กล่องคอมเมนต์ได้นะครับ คือของมันต้องมีสำหรับคนเล่นก็เป็นชุด Quick Release ที่ผมว่าสมบูรณ์แบบกว่าเจ้าตัว claw นะครับเพราะหนึ่งเนี่ยมันแบน มันไม่เพิ่มความสูงให้กับตัวกล้องแล้วก็ชุด Quick Release ตัวนี้นั้น โอกาสที่ใส่แล้ว มันไม่ลงล็อกแล้วหลุดเนี่ย มีโอกาสน้อยกว่า claw เพราะ claw เนี่ยมันเป็นแบบแท่งกดอย่างนี้ใช่ไหมครับเกิดแล้วกดแล้วมันไม่ได้กดแรงพอเนี่ยอาจจะมีแบบจังหวะรีบๆแล้วมันอาจจะไม่ล็อก ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งตรงนี้มันอยู่ที่ user error แหละไม่ได้เกี่ยวกับผู้ผลิตหรอกผมว่าเขาออกแบบมาดีแล้วล่ะแต่ว่าโอกาสที่เราจะพลาดมีเนี่ยกดรีบๆกดไม่ลงแล้วก็แบบ ไปเลยว่ะ แต่แน่นอนครับมีข้อดีก็ต้องมีข้อติ ข้อติหนึ่งนะครับก็คือว่า ไอตัวเรียกข้อติหรือเปล่าไม่รู้ไอตัวเนี้ยไอตัวล็อกเนี่ยต้องคอยมาหมุนนะครับผมใช้เหรียญบ้างใช้เล็บบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ค่อยสะดวกในขณะที่ตัวเก่าตัวคลอนั้นมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันมีตัวจับเนี่ยแล้วก็บิดหมุนนะคือง่ายไม่เจ็บเล็บไม่ต้องควานหาเหรียญบาทให้มันเลอะมือหมุนเสร็จก็พลิกลงไปนอน ซึ่งก็มีดีมีเสียคนละข้อนะครับ ก็เรียกว่าตอบโจทย์ค่อนข้างมากนะครับถ้ายิ่งเทียบกับพวกแบรนด์ใหญ่ๆพวก Peak Design เนี่ย 2-3 พันเนี่ยผมว่าชุดเนี้ยคุ้มค่าคุ้มราคาและที่สำคัญน้ำหนักเบามากๆ ปิดคลิปไงดีกว่า เอาเป็นว่าวันนี้ผมมาป้ายยาให้สำหรับสายกล้องที่ต้องการชุด quick release ราคาดีๆนะครับ ปิดไม่ลงไปละสวัสดี บาย